สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แขกจะพาเด็กๆ มาปั๊มแป้งโดรูปโดเรมอนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากแป้งโดสี
Purple.
สีม่วง
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลา
ว้าวได้โดเรแมวตัวที่หนึ่งสีม่วง
กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสี
Orange.
สีส้ม
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
โอ้โห ได้โดเรมอนตัวที่สองสีส้ม
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลา
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสี
กาบกาบ
Green.
สีเขียว
อาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
ว้าว เราได้โดเรแมวตัวที่สาม
ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอันตรายอย่าเข้าใกล้มัน อยู่ในทะเล
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสี
เป็นบ้านของมัน หนีให้ทันมันจะกัดฉับ
Red.
สีแดง
ฉับ ปลาฉลามมีเขี้ยวแสนคม ไม่กินขนมกินปลาทุกวัน มีพ่ มีแม่ สนุกสุขสันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่ายฉับฉับฉับ ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอันตรายอย่าเข้าใกล้มัน อยู่ในทะเลเป็นบ้านของมัน รีบหนีให้ทันมันจะกัด
ว้าว โดเรแมวตัวที่
ฉับ ฉับ ปลาฉลามมีเขี้ยวแสนคม
4 สีแดง
ไม่กินขนมกินปลาทุกวัน มีพ่อมีแม่ สนุกสุขสันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่าย
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสี
ฉับ
Yellow.
สีเหลือง
ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอันตรายอย่าเข้าใกล้มัน อยู่ในทะเลเป็นบ้านของมัน รีบหนีให้ทันมันจะกัดฉับฉับ
โอ้โห
ปลา
ได้โดเรมอนตัวที่ 5สีเหลือง
ฉลามมีเขี้ยวแสนคม ไม่กินขนมกินปลาทุกวัน มีพ่อมีแม่ สนุก
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสี
สันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่าย ฉับฉับฉับ
Light blue.
สีฟ้า
ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอันตรายอย่าเข้าใกล้มัน อยู่ในทะเลเป็นบ้านของมัน รีบหนีให้ทันมันจะกัดฉับฉับ ปลาฉลามมีเขี้ยวแสนคม ไม่กินขนมกินปลาทุกวัน
โอ้โห โดเรแมวตัวที่ 6 สีฟ้า
สุขสันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่ายฉับฉับฉับ
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสี
White.
สีขาว
1 2 3 4 5
ว้าว ได้โดเรแมวตัวที่7สีขาว
ตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูดแม่เรียกพ่อมาพ่อบอกว่า
เหลือแป้งโดชิ้นสุดท้ายแล้วสิ
ไม่ให้กระโดดบนเตียง
Pink.
สีชมพู
1 2 3 4ลิงสี่ตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูดแม่เรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง
1
โอ้โห เราได้โดเรมอนตัวที่8
3
สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ คลิปนี้เราได้โดเรมอนทั้งหมด 8 ตัว 8 สี ไว้คลิปหน้าเรามาฝึกทำกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แม่เรียกพ่อมาพ่อบอกว่าไง
พ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง